โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ได้ไข่แล้วนะ ไข่เป็นไงโธ่ พ่อปลานะครับ เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ประมาณสักสามวันนะครับ นี่มันวันที่สามแล้วเนาะที่มันกว่าจะออกเนาะ ก็ผมเพิ่งมาดูเนาะ ก็มีเรื่องน่าเศร้าอย่างครับผม เลยบอกไปฝั่งนู้นได้ไงวะ ไข่อยู่นี่ นี่มันจะเน้นไข่มากกว่าบอดนะครับ มีเรื่องน่าเศร้าอีกอย่างนะครับ คือ ปลาหูช้างของผมนะครับ ได้กระโดดได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะครับ ผมกลับมาดูบ้านเนาะ ไหนวะ นี่นะ นี่นะ ลูกปลากัดหูช้างนะครับ สีขาวไว้แพทย์นัดอยู่แล้วนะครับ ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ หลังจากที่น้องกระโดดออกจาก กระเป๋งเนาะอยู่ตรงนี้ มาตกตายตรงนี้นี่เอง ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมไว้อะไรให้กับน้องปลานะครับ แต่ข้อดีสำหรับการอันนี้ก็คือ เราได้ผสมลูกปลาตัวหนึ่งไป ไงเป็นไงบ้างเอ่ย เราจะผสมลูกปลาตัวหนึ่งไปนะครับ นี่เลย ลูกเขายังอยู่นะครับ ยังไม่ตายนะ นี่เห็นตัวนี้ไหมครับ เนี่ยตัวเนี้ยเห็นป่ะ ยังอยู่นะ คือยังไม่ตายนะครับ เราจะเอาเชื้อเนี้ยมาผสมได้นะครับ คือลูกปลากัดฮาหูช้างนะครับแต่ตัวใหญ่กว่าปลากัดหม้อแล้วก็ปลาหามูลเนาะ หามูลจะเล็กสุดเลยนะครับ นะ ก็ วันนี้ผมก็ได้อัปเดตเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งครับ เดี๋ยวขอค้นน้ำเขียวก่อนแป๊บหนึ่ง โรติเฟอร์ติดแบบก็ไม่รู้นะ ซึ่ง วันนี้ฝนตกด้วย แต่ว่าไว้ข้างในนะครับ คือไปโรงเรียนทันนะ มาดูปลาในนี้กันว่าได้ไข่ไหม ก็ยังไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลยเว้ย ได้แล้วนะครับ ได้แล้วขาวขาวขาวเนี่ยขาวๆเราก็จะจับเอาอะไรมาจับดีวะ สวิงสวิงอย่างเงี้ย โอเคมาเนี่ย โอเคแล้วจับ ผมขออนุญาต อืม นะครับ แล้วก็เอาตัวเมียไปไว้ที่อื่นเลย กล้องอาจจะมืดหน่อยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ วันนี้ผมก็ กลับมาบ้านก็เจอตกใจอยู่พอสมควรเหมือนกัน ตกใจหลายทีเลย นะ แล้วก็ อยากไปดูอีกนะ นี่ ก็เป็นคอกเดียวกัน น้องกำลังจะหายเป็นโรคท้องมารนะครับ ก็ใช้ยาเหลืองอยู่ ยาเหลืองอยู่แค่ชนิดเดียวเนาะ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับกับบ้านผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรต่อไป ผมขอมาติดตามกัน รอติดตามกันคลิปหน้า ถ้าไม่พลาด ข่าวสารดีๆจากช่องอื่นๆนะครับผม จะมาติดตาม และอัปเดตอะไรบ้าง เฮ้ยพูดผิด จะมาอัปเดตอะไรบ้าง มาดูกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ